Dragonica Origin เกมออนไลน์ที่น่าคิดถึงกำลังจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งโดยผู้ให้บริการ Gravity Game Link โดยตัวเกม Dragonica เคยเปิดให้บริการในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2009 โดยบริษัท OneNet หลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้ให้บริการโดยไปอยู่ในการดูแลของ Electronic Extreme แต่ช่วงเวลาความสนุกก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าสุดท้ายตัวเกมก็ได้ปิดให้บริการไปในวันที่ 9 มกราคมปี 2018 จนล่าสุดก็มีค่ายเกมที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นตัวแทนเปิดให้บริการในโซน SEA คือ Gravity Game Link โดยรอบนี้จะใช้ชื่อว่า Dragonica Origin ตัวเกมเป็นแนว MMO Action RPG ในธีมโลกแฟนตาซีแบบ 3D Side Scroll โดยที่ระบบการควบคุมจะเน้นที่การใช้คีย์บอร์ดเป็นหลัก ซึ่งการกลับมาเปิดในครั้งนี้ตัวเกมจะมีคลาสให้เลือกเล่นด้วยกัน 4 คลาสอาชีพ คือ Warrior Mage Archer และ Thief โดยแต่ละอาชีพเมื่อผู้เล่นเล่นไปจนถึงเลเวล 20 ก็จะมีระบบให้เปลี่ยนอาชีพ โดยแต่ละอาชีพก็จะมีสายให้เลือกอย่างละ 2 สาย Warrior จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 อาชีพระหว่าง Knight กับ Gladiator อาชีพ Knight จะเปลี่ยนจากการใช้ดาบเฉยๆ ไปใช้ดาบและโล่ โดยมีความโดดเด่นไปที่สกิลเกี่ยวกับการป้องกัน ค่าพลังป้องกันที่สูงกว่าอาชีพอื่นๆ สามารถเป็นตัวแท้งของปาร์ตี้ได้ดี อีกตัวเลือกหนึ่งจะเป็น Gladiator อาชีพนี้จะเปลี่ยนจากการใช้ดาบปกติไปเป็นดาบใหญ่ มีสกิลการโจมตีที่มีความแรงสูงมาก มีสกิลเกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตีให้กับผู้เล่น ใครที่ชอบเล่นอาวุธดาบใหญ่แล้วก็มีพลังโจมตีที่แรงๆ ก็จะตอบโจทย์ด้วยอาชีพนี้ ต่อมาจะเป็นทางเลือกของสาย Mage Mage จะมีให้เลือกเปลี่ยนอาชีพด้วยกัน 2 สายเป็น Monk และ Battle Mage ที่ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดตอนเล่นที่เซิร์ฟไทย Monk จะใช้ชื่อสายอาชีพว่าอโคแต่ในเซิร์ฟนี้จะใช้ชื่อว่า Monk แทน สายอาชีพ Monk จะเน้นไปที่สกิลเกี่ยวกับการสนับสนุน ลดเวลาในการไล่สกิล heal หมู่เพื่อนในปาร์ตี้ได้ มีสกิลเสา HP และเสา MP ที่จะคอยเพิ่มเลือดกับ mana ให้เรื่อยๆ แถมยังมีสกิล Resurrection ที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนที่ตายได้ ส่วนอีกทางเลือกจะเป็นนักเวทสาย damage แบบเต็มรูปแบบคือ Battle Mage Battle Mage เป็นนักเวทสายที่เน้นพลังโจมตี แทบทุกสกิลจะเกี่ยวกับการทำ damage อาจจะมีสกิลให้กดใช้ได้ไม่เยอะ เน้นวนสกิลที่มี ซึ่งแต่ละสกิลก็จะเป็นสกิลสร้างความเสียหายแบบ AOE ที่แรงเอามากๆ Archer สายอาชีพแรกจะเปลี่ยนเป็น Pathfinder นี่ก็เป็นชื่อที่ไม่คุ้นเช่นกัน เพราะว่าที่เคยเปิดเซิร์ฟไทยตอนนั้น Pathfinder จะใช้ชื่อว่า Hunter ส่วน Albalist จะใช้ชื่อว่า Ranger อาชีพ Pathfinder เป็นสาย damage ที่มีความสามารถในการเรียกวิญญาณของสัตว์มาช่วยเหลือ มีทักษะสกิลเกี่ยวกับการสร้างความเสียหายปั่นป่วน ความเสียหาย CC ศัตรูให้อยู่นิ่ง และสร้างความเสียหายแบบต่อคอมโบสกิลได้ต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่มีความเก่งทั้ง PVP และ PVE นักธนูสาย Albalist Albalist หลังจากเปลี่ยนอาชีพจะเปลี่ยนจากการใช้ธนูไปใช้หน้าไม้แทน มีความสามารถเกี่ยวกับคลังอาวุธ สกิลของอาชีพนี้จะอยู่ในธีมอาวุธสงคราม มีตั้งแต่ปืนจรวด ปืนกลอัตโนมัติไปจนถึงรถถัง เป็นอาชีพที่คอมโบสกิลอาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง แต่สกิลความสามารถจะเน้นไปที่ความแรงเป็นหลัก ค่อนข้างเก่งใน PVE สุดท้ายเป็นสายโจรหรือ Thief สายอาชีพนี้จะมีให้เปลี่ยนอาชีพระหว่าง Assassin กับ Jester Assassin สายอาชีพนี้จะใช้อาวุธเป็นกาตามีความสามารถ Mobility ที่ค่อนข้างสูง โดดเด่นมากในโหมด PVP เพราะเป็นสายอาชีพที่สามารถต่อคอมโบได้หลากหลาย แถมยังมีสกิล Poison Crasher ที่จะทำให้การโจมตีติดพิษได้ และมีค่า Critical ที่สูงมาก ที่สำคัญคือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทั้ง costume และสกิลเท่มากๆ สาย Jester Jester จะเป็นอีกหนึ่งสายที่มี damage ในการเล่น PVE ที่ดีที่สุดในเกม สกิลส่วนใหญ่จะสร้างความเสียหายแบบ AOE ที่แรงมากๆ และยังมีสกิล buff เพิ่ม damage Physical Attack แต่ว่า Jester จะเป็นสายอาชีพที่มีสกิลน้อยมากๆ เน้นการวนสกิล เป็นตำแหน่ง DPS ของปาร์ตี้ลงดันได้ดีมาก ซึ่งตอนนี้ตัวเกมอยู่ในช่วงทดสอบ Closed Beta โดยจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2025 ถ้าเกิดว่าเข้าร่วมทดสอบตอนนี้ แล้วก็เล่นจนถึงเลเวล 25 ก็จะมีแจกไอเทมส่วนหลังเป็น costume Popering Backpack นอกจากนี้นะครับในช่วงทดสอบนี้ตัวเกมจะมี cash ให้ใช้ได้ไม่จำกัด ซึ่งจะมีของใน Cash Shop ที่จะทำให้เราเก็บเวลได้ไวยิ่งขึ้นดังนี้ อันดับแรกเลยคือ Gold Premium VIP อันนี้เราต้องการหลักๆเลยคือจะเพิ่มค่าประสบการณ์ถึง 30% และเพิ่ม drop อีก 20% ต่อมาเป็นส่วนของ Consumable Item ให้ไปซื้อยา HP Eternity Potion และก็ MP Eternity Potion ที่ตอนใช้งานจะช่วยเพิ่ม HP MP ของเราจนเต็ม ต่อไปคือ 50% EXP Boost Potion ตัว Potion นี้จะส่งผลให้ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 50% 1 ขวดจะมีระยะเวลาอยู่ 1 ชั่วโมง และก็ยังมี Teleport Card ที่สามารถใช้ในการวาร์ปไป map ต่างๆ ได้ ซึ่งจริงๆ แล้วเราจะใช้เสาวาร์ปภายในเกมก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยง จะมีให้เลือกด้วยกัน 3 ตัว 3 ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นคือ มันจะมีสกิลติดตัวมาด้วย ซึ่งสามารถใช้ทำ damage ได้ดีในช่วงต้นเกม ที่นิยมใช้กันก็จะเป็นน้องหมู สกิลจะเป็นการใช้สายฟ้าฟาดโจมตีใส่ monster โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเล็ง ช่วยเพิ่ม damage จบดันได้ไวขึ้น ซึ่งแนวทางทั้งหมดนี้สามารถนำไปใช้จริงได้ตอน Open Beta เช่นกันครับ โดยสรุปในช่วง Closed Beta ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมก็อยากให้เกมนี้เปิดได้นานๆ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมแรกๆที่ทำให้ผมได้รู้จักกับเกมออนไลน์ หวังว่าผู้ให้บริการจะเปิดยาวไปจนผู้เล่นได้เล่นอาชีพใหม่อย่าง Summoner และ Twin Fighter นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมนี้ก็อย่าลืมมาร่วมทดสอบเพื่อรับของรางวัล และมาเล่นเมื่อตัวเกมเปิด Open Beta กันเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าชื่นชอบ video ของเราก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และสำหรับ video นี้ สวัสดีครับ